สวัสดี FC ในวันสิ้นเดือน เชื่อว่าในวันนี้คงจะเห็นรอยยิ้มของใครหลายๆคน รวมถึงตัวแอดมินด้วย รอยยิ้ม FC จะอยู่นานหลายวันหน่อย แต่รอยยิ้มของแอดมินน่าจะอยู่เพียงแค่ 5 วัน ที่เหลือสิ่งที่อยู่แทนรอยยิ้มของแอดมินก็คือ มาม่าค่ะล้อเล่นว่าล้อเล่นนะคะ แท้ที่จริงแล้วเรื่องจริงล้วนๆค่ะใครงงบ้างคะ อนุญาตให้ผ่านไปได้ค่ะ ทัวร์อย่าลงนะคะ แค่ได้แหย่ แค่ได้แซว แค่ได้พูดคุยกับ FC ในทุกๆครั้งที่เจอกัน แค่นี้ก็มีความสุข เหมือนได้เจอคนในครอบครัว เหมือนได้เจอคนที่รู้จักรู้ใจ อบอุ่นยังบอกไม่ถูก ขอให้ทุกคนอยู่เป็นความสุขให้กันนานๆนะคะ เราจะเติมเต็มความสุขให้กันและกันค่ะ วันศุกร์สิ้นเดือนที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ เราจะมานำเสนอ EP ต่อไปใน EP ที่ 135 ในตอน ฉากสุดท้าย เหมือนเดิมค่ะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และแอดมินขอขอบคุณ FC ทุกๆท่าน ที่กดไลค์กดแชร์ให้กันเสมอๆ และยังเม้นมาบอกด้วยนะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ น่ารักแบบนี้มาติดตามเรื่องใหม่ใน EP ที่ 135 นี้ได้เลยค่ะ ว่ากันว่าในกองละครกองหนึ่งที่ถ่ายทำไป on air ไป ทุกอย่างจึงต้องเป๊ะ วางแผนไว้อย่างไรต้องได้อย่างนั้น ไม่เช่นนั้นการถ่ายทำจะไม่ทันส่ง on air ทุกคนจึงต้องตั้งใจกันจริงๆ เพราะเวลาไม่คอยท่า ดังนั้นทุกคนจึงต้องประคบประหงมตัวเอง ไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วย เพราะถ้าป่วยไปสักคนแล้ว จะกลายเป็นว่าการถ่ายทำต้องหยุด และจะต้องเสียหายหลายๆอย่าง กองละครเรื่องนี้ถ่ายทำกันที่อำเภอหนึ่งในชนบทของจังหวัดสกลนคร โดยมีพี่หมีที่เป็นทั้งผู้จัดและผู้กำกับในคราวเดียวกัน เรื่องนี้ต้องถ่ายทำในป่าที่ต้องมีกระต๊อบเสมือนเป็นบ้านของตัวละครในเรื่อง แต่เบื้องหลังแล้วกระต๊อบที่ใช้ถ่ายทำในหลายๆหลัง ต้องใช้เป็นที่หลับที่นอนในระหว่างถ่ายทำไปด้วย ซึ่งนักแสดงหลักมีอยู่ไม่เกิน10คน ทีมงานอีกไม่เกิน20คน และนักแสดงตัวประกอบ ทีมงานได้จ้างชาวบ้านในหมู่บ้านมาแสดงประมาณ50คน เรื่องที่ใช้ในการแสดงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับซอมบี้ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งพระเอกและนางเอกอยู่ในหมู่บ้านนั้นด้วย ตามเนื้อเรื่องจะมีชายหนุ่มกลับมาจากเมืองนอกโดยเขามีแผลบาดเจ็บที่คอและติดพลาสเตอร์มาอย่างดี ในตอนแรกทุกอย่างเป็นปกติแต่ผ่านไปไม่นานชายที่กลับมาจากเมืองนอกเริ่มมีอาการเปลี่ยนไป หรือค่อยๆกลายเป็นซอมบี้นั่นเอง โดยชายคนนั้นได้ทำร้ายผู้คนจนผู้ที่ถูกทำร้ายค่อยๆกลายเป็นซอมบี้และซอมบี้ก็ได้ทำร้ายคนอื่นๆต่อไปเป็นทอดๆจนหมดทั้งหมู่บ้านเหลือแต่พระเอกและนางเอกที่ต้องหนีซอมบี้ให้รอดให้คนดูทางบ้านได้ลุ้นกัน ซึ่งนอกจากจะให้ทางบ้านได้ลุ้นกันแล้วนั้นทางผู้จัดหรือผู้กำกับก็ลุ้นเช่นกันกลัวถ่ายไม่ทันกลัวฝนตกกลัวใครป่วยกลัวต่างๆนานามันบีบหัวใจคนทำงานมาก ผู้กำกับจึงขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีแต่มันเหมือนทุกอย่างกลับตรงกันข้ามเมื่อมีเรื่องเกิดขึ้นในกองถ่ายชายที่รับบทกลับมาจากเมืองนอกและเป็นซอมบี้เขาได้ถ่ายทอดบทของตัวละครได้ดีที่สุดแสดงถึงเข้าถึงบทบาทได้อย่างดีเยี่ยมดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ถ้าคนที่รับบทนี้แสดงเสร็จแล้วก็เสร็จไป แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นเมื่อคนที่รับบทนี้เหมือนจะอินกับบทมากจนเกินไป ไม่ยอมออกจากบทบาทของซอมบี้สักที เขานั่งเก็บตัวเงียบอยู่ที่มุมป่าไม่พูดไม่จาทีมงานนำน้ำนำอาหารไปให้เขาเขาก็ไม่ทานเขาทำตาขวางจนไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ ทุกคนจึงลงความเห็นว่าปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวเงียบๆไปก่อนเขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวก็ได้ แต่เวลาผ่านไปข้ามวันข้ามคืนอาการของเขายิ่งแย่น้ำลายของเขายืดขู่คำรามจ้องจะทำร้ายทุกคนที่เข้ามาใกล้ๆจนเหมือนเขาเป็นซอมบี้จริงๆผู้จัดจึงคิดจะส่งตัวเขาไปบำบัดจิตที่โรงพยาบาลในตัวจังหวัดเพราะคิดว่าเขาคงเป็นโรคจิตประเภทหนึ่งที่อุปโลกตัวเองว่าเป็นอย่างที่ตัวเองคิดหรือแสดงอาจจะอินมากจนเกินไป แต่ชาวบ้านที่ได้ยินได้รู้เรื่องนี้เข้าจึงเดินทางมาที่กองถ่าย ชายผู้หนึ่งพูดว่าตัวเขาเป็นหมอธรรมเขารู้ว่าชายคนนี้เป็นอะไรไม่ได้เป็นจิตเวชอะไรทั้งสิ้นแต่ชายคนนี้ดันไปฉี่ใส่หลุมที่ทำพิธีฝังวิญญาณของปอบเขาให้ จึงกลายเป็นว่าหลุมที่สะกดวิญญาณปอบพวกนั้นเสื่อมไปแล้ววิญญาณของปอบจึงสิงสู่เข้าร่างกายของชายคนนั้น ถ้าช่วยเหลือไว้ไม่ทันชายคนนั้นอาจจะไม่รอด หมอธรรมจึงอาสาที่จะพาชายคนนั้นไปทำพิธีนำวิญญาณปอบออกจากร่างหมอธรรมขอให้ทุกคนจงเชื่อใจเขา เมื่อทุกคนได้ยินดังนั้นจึงมองหน้ากันและหันหน้าไปมองพี่หมีผู้จัด พี่หมีก็มีเรื่องเครียดกดดันหลายเรื่องและยังจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญอีกพี่หมีถามหมอธรรมว่าหมอรักษาได้แน่นะไม่ต้องส่งโรงพยาบาลแน่นะหมอ หมอธรรมบอกว่ามึงจงเชื่อกู กูรักษามานักต่อนักแล้ว เมื่อหมอธรรมตกปากรับคำเป็นมั่นเป็นเหมาะพี่หมีจึงต้องให้ความเชื่อใจ ถึงแม้จะยังย้อนแย้งอยู่ในใจบ้างก็ตาม แต่หน้าที่ที่พี่หมียังต้องดำเนินการต่อก็มีไม่ใช่น้อย ดังนั้นเวลานี้ทุกคนจึงต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแต่เวลาผ่านไปแค่เพียงไม่กี่วันชายคนที่หมอทำรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะรักษาจนหายแต่กลับกลายเป็นว่าชายคนนั้นได้เสียชีวิตลง สร้างความแตกตื่นให้แก่ชาวบ้านและทีมงานกองถ่ายเป็นอย่างมาก เมื่อหมอธรรมบอกว่าปอบที่ฟื้นคืนกลับมามีอิทธิฤทธิ์ยิ่งกว่าเก่านักขนาดหมอธรรมและลูกศิษย์หลายคนยังสู้แรงมันไม่ไหว หมอธรรมจึงได้ใช้โซ่ล่ามชายคนนั้นเอาไว้ที่เชื่อว่าปอบอาศัยอยู่ในร่างแต่เพราะถูกล่ามเอาไว้ทำให้ปอบในร่างของชายคนนั้นไปไหนไม่ได้ปอบจึงได้กินร่างชายคนนั้นจนตาย ทีมงานถ่ายทำคนหนึ่งถามว่าหมอรู้ได้ยังไงว่าปอบกินชายคนนั้นเข้าไปครับ หมอธรรมพูดว่า วะข้าก็รู้สิวะ ข้าเห็นทุกอย่างตับไตใส่พุงเครื่องในของมันหมดแล้วไม่มีเหลือสักอย่าง หรือเอ็งจะให้ข้าพาให้เอ็งดูหรือไงวะ ทีมงานทำหน้าจ่อยและพูดว่า ไม่ต้องก็ได้ครับ เมื่อร่างของชายคนนั้นได้ถูกฌาปนกิจเป็นที่เรียบร้อยมีชาวบ้านอีกสองคนที่เป็นตัวประกอบในเรื่องซอมบี้และมีอาการเหมือนชายคนแรก คราวนี้หมอธรรมพูดว่า ญาติใครใครก็หาวิธีแก้กันเอาเองนะ ปอบฟื้นขึ้นมาใหม่คราวนี้มันแรงเหลือเกินที่สำคัญกลุเก็บปอบมันแตกมันไม่ใช่มีแค่ตัวหรือสองตัวแน่นอนเตรียมรับมือกันไว้ให้ดีๆก็แล้วกัน ชาวบ้านจึงพูดว่า อ้าวถ้าหมอธรรมไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยล่ะ หมอธรรมจึงพูดขึ้นว่า พวกเอ็งต้องไปเกณฑ์หมอธรรมบ้านอื่นๆมาช่วยกันกับข้ามาทำพิธีจับปอบและขังลืมไปเลยหาที่เก็บใส่กลุที่ไม่มีใครเข้าไปวุ่นวายได้อีก เมื่อได้ยินดังนั้นชาวบ้านจึงมีเสียงฮือฮาทั้งตื่นเต้นและตกใจเมื่อรู้ว่าปอบที่ออกมาอาละวาดนี้ร้ายกาจและมีหลายตัวจนทำให้ทีมงานกองถ่ายเองก็กลัวจนแทบอยากจะกลับบ้านกันทั้งหมด แต่พี่หมีรีบห้ามทัพและพูดว่า อยากกลับเร็วๆก็รีบถ่ายทำกันเร็วๆจะได้กลับบ้านกลับช่องกันสักที หน้าที่ของหมอเขาก็ทำกันไปหน้าที่ของเราเราก็ต้องทำหน้าที่ใครหน้าที่มัน ทีมงานจึงได้แต่ทำงานด้วยความหวาดระแวงเร่งวันเร่งคืนให้ถ่ายเสร็จไวๆจนถ่ายมาถึงช่วงหนึ่งตามท้องเรื่องที่ชาวบ้านตายกลายเป็นซอมบี้หมดแล้วเหลือแค่นางเอกกับพระเอกที่จะต้องหนีจากเมืองนี้ไปให้ได้เป็นอันว่าจบ แต่เมื่อถ่ายมาถึงตอนที่พระเอกและนางเอกกำลังจะหนีออกจากเมืองซอมบี้ได้และเหลือแค่ฉากที่พระเอกขับรถ10 ล้อข้ามเมืองไปแค่ฉากเดียวก็จบ แต่มีข่าวการตายของชาวบ้านที่มีอาการเหมือนกันเพิ่มมากขึ้นอีกหลายคน รวมถึงข่าวการตายของคนที่มีอาการในก่อนหน้านี้ที่ทยอยล้มตายจากไป ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวมากขึ้น หมอธรรมหลายบ้านที่มาช่วยทำพิธีก็ไม่เป็นผล ทีมงานบางคนบอกว่า พวกเราโชคดีแค่ไหนที่อยู่กันครบจนถึงฉากสุดท้าย พี่หมีสมทบว่า ก็ดีแล้วไงกูบอกแล้วรีบถ่ายจะได้จบๆทีมงานอีกคนพูดว่า พวกดาราที่เข้าฉากกันเสร็จกลับกันหมดแล้วเหลือแค่พวกเราไม่กี่คนมันก็เหงาเหงาวังเวงดีนะพี่ พี่หมีพูดว่า มึงคิดจะกลัวแล้วอยู่ต่อหรือมึงมุ่งมั่นที่จะให้ฉากจบเสร็จทันในวันพรุ่งนี้วะ ทีมงานพูดด้วยเสียงไม่สู้จะดีนักว่า มันต้องเสร็จให้ทันพรุ่งนี้ครับพี่ผมอยากกลับบ้านแล้วไม่อยากตายอยู่ที่นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้ว ถ้ามึงคิดได้อย่างนั้นก็ดี คืนนี้ถือว่าเราอยู่ที่นี่อีกคืนเดียว พรุ่งนี้ถ่ายเสร็จเมื่อไหร่ กลับเมื่อนั้นไปนอนในเมืองก็ยังดี พี่หมีพูดจบ มีชาวบ้านมาส่งเครื่องดื่ม น้ำแข็ง และกับแกล้มมาอีกหลายถุง พี่หมีควักตังค์ให้ แล้วพูดกับชาวบ้านว่า ขอบใจนะ ทีมงานมองหน้าพี่หมีด้วยความสงสัย พี่หมีจึงพูดว่า กูเลี้ยงส่งปิดกองล่วงหน้า จะได้เปลี่ยนความกลัวเป็นความกล้า พรุ่งนี้จะได้มีกำลังใจทำงาน จะได้กลับกันสักที เอ้า นิ่งอยู่ทำไม จานช้อนแก้ว เอามา เมื่อทีมงานเห็นเครื่องดื่มที่ทำให้ชุ่มชื่นหัวใจ ทีมงานจึงรีบจัดแจงดื่มกินร้องรำทำเพลงกันอย่างมีความสุข เช้ามาทีมงานรีบบุกถ่ายทำฉากสุดท้ายให้เสร็จสักที ในที่สุดฉากสุดท้ายถ่ายเสร็จตอน1 ทุ่ม ทีมงานทุกคนเห็นพ้องต้องกันที่จะเดินทางกลับในคืนนี้เลย พี่หมีซึ่งเป็นผู้จัดและเป็นผู้ใหญ่ในการขอสถานที่ถ่ายทำที่นี่ จึงได้ไปกล่าวขอบคุณผู้ใหญ่บ้าน รวมถึงชาวบ้านทั้งหลายที่มาร่วมงานและดูแลพวกเขาเป็นอย่างดี และยังกล่าวชมข้าวปลาอาหารกับแกล้มที่พี่หมีสั่งทำพิเศษเพื่อเลี้ยงปิดกองว่าอร่อยมาก และถามถึงฝีมือคนปรุงว่าเป็นใคร ป้าอายุราวๆ60 ปี ยิ้มฟันหล่อด้วยความภาคภูมิใจ แล้วบอกว่า เมนูเด็ดของบ้านคอยละ แต่ละเมนูเลือกมาให้แล้ว นี่ รู้ไหม หมาดำน่ะ หากินยาก เมื่อกลางวัน ลูกชายป้าไปเจอเขา ก็เลยรีบจับมันมา พอดีคุณหมีสั่งเมนูพิเศษ ป้าก็เลยจัดลาบหมาดำเลือดแดงๆ ให้คุณหมีอย่างสุดฝีมือเลยจ้ะ พี่หมีและทีมงานอ้าปากค้าง ผู้ใหญ่บ้านถามว่า อ้าว แล้วลูกชายป้าไปไหนซะล่ะ ป้าบอกว่า มันนอนจับไข้อยู่บนบ้านนู่น สงสัยจะตกใจที่เมื่อวาน ตอนจับไอ้ดำมันได้ แต่มันดันแว้งกัดเข้าให้ ลูกชายป้าคิดว่าไอ้ดำมันไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไร มันเดินหงอยหงอยหางตก น้ำลายออกมาเต็ม มันคงเหนื่อย แต่ที่ไหนได้ มันยังมีแรงกัดลูกชายของป้าได้ พี่หมีและทีมงานอุทานออกมาพร้อมกันว่า ฮะ อะไรนะ ป้ายิ้มฟันหลอและพูดว่า ก็อย่างที่ป้าเล่าให้ฟังนั่นแหละจ้า พี่หมีพึมพำออกมาอย่างไม่รู้ตัวว่า นอกจากกูได้กินลาบหมาแล้วยังไม่พอ ยังเป็นลาบหมาบ้าอีก พูดจบป้าก็ตะโกนออกมาว่า อ้าวไอ้หำน้อยลงมาทำไมเป็นใครอยู่ขึ้นไปนอนซะไป เมื่อทุกคนหันไปมองและเห็นว่าลูกชายของป้าที่เดินมานั้นตาขวางคอแข็งน้ำลายยืดเดินช้าๆเหมือนซอมบี้ที่พวกเขาถ่ายทำไม่มีผิดเพี้ยน พอมาถึงตอนนี้พวกเขานึกถึงนักแสดงสมทบคนแรกที่มีอาการแบบนี้ไม่มีผิดที่ทุกคนคิดว่าเขาอินจนเกินไปและหมอธรรมบอกว่าผีปอบเข้าแต่ทีมงานคนหนึ่งบอกว่า พี่คะหนูลืมบอกไป ก่อนที่พี่นักแสดงสมทบคนแรกจะมีอาการแบบนี้พี่เขาบ่นว่าปวดแผลโดนหมาดำกัด แต่หนูไม่คิดว่าพี่เขาจะโดนหมาบ้ากัด หนูคิดว่าพี่เขาอินในบทหรือปอบเข้าสิงจริงๆนั่นแหละค่ะก็เลยลืมเรื่องที่แกเล่าว่าหมากัดให้หนูฟัง พี่หมีตาเบิกโพลงแล้วพูดว่า ชิบหายแล้ว ทุกคนที่มีอาการซอมบี้นอกบทแล้วตาย ที่แท้โดนหมาบ้ากัด โดนพิษสุนัขบ้าเป็นโรคกลัวน้ำตายกันหมด ทีมงานอีกคนหนึ่งพูดว่า แล้วที่เรากินหมาดำหมาบ้าไปเมื่อคืนละพี่ เมื่อทีมงานถามคำถามนั้นออกไปทุกคนหันมามองหน้ากันก่อนที่พี่หมีจะเป็นลมล้มลงไปนอนยาวกับพื้น หลังจากนั้นเหตุการณ์จะเป็นยังไงไม่ทราบได้รู้เพียงแต่ว่าเรื่องนี้ถึงจะไม่ใช่เรื่องผี 100% แต่มันก็ทำให้เราตระหนักไว้ก่อนว่าป่วยไข้ไม่สบายมีอาการผิดปกติอย่างไรควรจะพบหมอแผนปัจจุบันก่อนหมอธรรม ต่อเมื่อหมอแผนปัจจุบันรักษาไม่ได้แล้วจะไปรักษาหมอธรรมสักกี่หมอก็ได้ เหตุการณ์นี้มีการสูญเสียหลายต่อหลายคนคาดว่าได้รับเชื้อจากพิษสุนัขบ้า ดังนั้นถ้ารู้อย่างนี้จะไปหาหมอธรรมทำไม รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ ด้วยความเคารพไม่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นหมอธรรมแต่อย่างใด แต่จะบอกว่าแต่ละโรคแต่ละอาการรักษาด้วยหมอเฉพาะทางที่แตกต่างกัน เมื่อทุกหมอเฉพาะทางรักษาจนสุดความสามารถแล้วหมอธรรมอาจจะช่วยได้ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ แต่ถ้าไม่หาหมอเฉพาะทางและไม่หาหมอธรรมแล้วจะทำอะไรก็ทำไปเถิดตามใจท่านที่อยากจะทำ ด้วยความ ปรารถนา ดี จาก หลอนจาก เรื่อง จริง